สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมชาวดินรถบ้านๆนะครับ โอ้วันนี้ผมพามาดูมันนะครับ สวนมัน อยู่สวนอยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาเขตศรีสะเกษครับ ก็ มาแล้วก็ไม่พลาดที่จะมาดูช็อตเด็ดของทีมงานนะครับ รถไถแต่งซิ่งแต่งหล่อนะครับ ก็เลยติดต่อมาทาง ผมก็ยังไม่รู้จักหรอก ก็ทีมงานกลุ่ม พวกหน้าโง่ครับ ทีมงานชื่อทีมงานนะอู้เรามาถึงสวนมันของรถไถซิ่งกันเลยอู้ลั่นเลยอู้อันนี้เขากำลังทำงานนะอู้เสียงอู้สุดจัดนี่ครับ หลายคนหลายท่านก็คงเคยได้เจอนะครับ ผมก็ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่มาโอ้สวัสดีครับแม่สวัสดีครับอ้าวอันนี้มันพันธุ์อะไร ผมเคยทำแต่ก่อนมันไม่ใช่สีนี้นะ
เฟสหนึ่งครับอันนี้
ฮะอะไรนะ
เฟสหนึ่ง
เฟสหนึ่ง
ครับผม
ผมเคยทำแถวบัวเชษแต่ก่อนมันเป็นสำปะหลังธรรมดาน่ะ หัวมันจะสีน้ำตาล
อันนี้
อันนี้มีแต่รุ่นใหม่ๆเนาะ
เกษตรศาสตร์หรือเปล่าครับนะ
อ๋ออู้อู้เสียงเพราะมากเลยครับ เดี๋ยวเราพามาชมรอบๆเลยอู้อันนี้ท่อจากสังกัดไหนนี่
ทางรัฐครับทางรัฐ
ช่างรัฐเหรอแถวนี้ไหม
ครับ ไม่ครับ
อยู่ไกลเหรอ
อยู่ภาคกลางครับ
อยู่ภาคกลางป่ะ
ครับ
โอ้
ส่วนมากพ่อสวยๆมาจากภาคกลาง
อู้โครงกับหัวมันมาพร้อมกันไหม หรือว่าซื้อโครงใหม่
ทำใหม่ทั้งหมด รถรถมันรถเก่าทั้งหมด
อ๋อทำสีบ่
ทำสีใหม่หมดเลย
แล้วสติ๊กเกอร์สั่งได้ไหม
ได้ครับ
บ่
ได้มีหมด
อู้
ส่วนนี้เขาทำมาขายหมด
ที่บ้านผมมีตัวนี้เลยโฉมใหม่อ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเครอะมากเลยทำไงจะล้างออก
เอาน้ำมันฉีดไว้ก่อนครับ แล้วก็ซื้อน้ำยาล้างห้องเครื่องมาฉีดอีกรอบ
บ่ บ่โอ้ยกลับไปต้องไปทำแล้ว แต่มันน่าทำนะเพราะว่าตัวนั้นสิบเอ็ด
อ๋อ
เนาะ
แรงแล้วก็เกาะสปริงหน่อยแรงครับ
เออ เดี๋ยวจะมาปรึกษา <laughs> โซนุเดี๋ยวจะต้องมารวมกลุ่มกับทางนี้แล้วครับ <laughs> ชอบมากเลย โอ้ สุดจัดตัวนี้เก้าห้าป่ะ
เก้าห้าครับ
เก้าห้าครับ โอ้โห ดู ดูน็อตเขา แต่งเลย แต่งทั้งหมดเลย นี่ครับ ทำงาน ถ้ามากับรถที่เรารักนี่จะมีความสุขครับ <laughs> คือจะขยันไปในตัวเลยไม่ว่าเขาไม่ว่าเรานะ ถ้า ให้ขับเดินเดิมนี่ขอเดินดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นมันเป็นแรงจูงใจครับ เป็นแรงจูงใจในการทำงาน
ใช่ครับใช่แล้ว
คือถ้าบอกว่า ได้ออกงานนี่คือแต่เช้าเลยคือขยันเป็นพิเศษเลยเพราะว่าเราอยากขับรถที่เราทำมา มันก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยนะครับถ้าทำงานในสิ่งที่เรา เอ่อ สิ่งที่เรารัก คือรถไถ อื้อ อู้เสียง เด็ดเลย เออ สุดจัด ทำไมที่มาที่ไปของไอ้ยางเรเดียนนี่คือเราเอาไว้วิ่งเน้นวิ่งเหรอ
ไม่ มันขับนิ่มกว่ายาง
ขับนิ่มกว่า
ใช่ครับ แล้วก็เวลาวิ่งเวลาวิ่งไกลมันจะ
แต่ว่า
เร็วกว่ายาง
บ่
ตัวนั้นนะครับ แต่ว่าเวลาออกตัวมันจะตึงๆหน่อยมันหนัก
อ๋อ อ๋อแต่ว่ามันเป็นอุปสรรคแค่เรื่องตรงนี้มันลื่นแค่นั้นเอง
ใช่ครับไม่ถ้าหากว่าดินทรายก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
ก็อาศัยโยกเอาทำทางเนาะ
ใช่ครับ แต่พวกผมสบายๆอยู่แล้วเพราะว่ามันมีรถไถใหญ่เอาไว้ลาก <laughs> ไว้ไม่ไหวก็รถไถลากเลย
อ๋อ
พวกผมใช้
อู้เทเลอร์ สุดจัดเลย
เลยที่ทำต่ำก็อย่างนี้เลยครับ เวลายกใส่เสร็จก็ตัดข้างล่างเลยไม่ต้องขึ้นไปข้างบน
ว่า อ๋อ
มันเลยสะดวกเลยต้องทำต่ำ
ตัวนี้มีมีแหนบด้วย
ครับ
บางคนบางคนก็ไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าว่าทำกับพวกผมมีแต่ใส่แหนบหมดครับ
เพราะว่ามันเป็นล้อแม็กมันต้องให้มันนิ่ม
ไม่ ไม่มันจะนิ่ม
อ๋อ
ถ้าหากว่าไม่ใส่แหนบก็กระด้างเลย
กระด้างเนาะ
ครับ
อู้ผม ผมสงสัยต้อง ทำธรรมดาก่อน ตามงบก่อน <laughs> แต่ชุดแหนบเห็นเขาโพสต์ขายก็ไม่ค่อยแพงนะ
อันนี้พวกผมซื้อมาสามพัน
เห็นกลุ่มกลุ่มไหนไม่รู้ ทางนี้แหละโซนทางนี้แหละ แล้วแล้วหัวหน้ากลุ่มคือคือใครทางนี้ไหม
ไม่มีไม่ไม่เชิงว่ามีหัวหน้าหรอกครับพวกผม
อ๋อ
ให้เกียรติกันและกันหมดเลย
อ๋อ
<laughs> เท่าๆกันหมดครับไม่มีหัวหน้า
ไม่มีไม่ไม่มีว่าเจ้าของกลุ่มไม่มีใช่ไหมก็คือทีมเลย อยู่กันเป็นพี่เป็นน้องเลยเนาะ โอ้ดีครับ ตัวนี้ทำสีใหม่สติ๊กเกอร์สามารถ สามารถสั่งได้ ผมยังไม่เคยถามใครผมคิดว่าเอ๊ะสติ๊กเกอร์ถ้าเราทำสีใหม่จะได้จากไหนเนาะอยากได้แบบ เดิมๆสติ๊กเกอร์เดิมลายเดิมอย่างนี้น่ะ อ่า ไอตัวนี้มันตามปีมันเลยวะนี่
อะไรนะ
ไอ รุ่นมันอะสองพัน ปีสองพันหรือหรือเขาแต่งมา
อันนี้ อันนี้ตัวใหม่ครับ มันเป็นรุ่นตัวเดียวกันกับของเดิมนะครับแต่ว่าแค่ทำเข้ามาใหม่เฉยๆ
ตัวใหม่เลย อ๋อ ก็เลยมีลายภาษาอังกฤษตรงนี้ ผมไม่ค่อยเจอน่ะไอ
ตัวใหม่มัน
มิลเลนเนียมอะไรเนี่ย
มันมีอยู่นะครับตัวใหม่ทำใหม่ครับ
บ่ อ๋อ ผมถามที่สุรินทร์น่ะ สองหมื่นสองสองหมื่นสองห้าร้อย
ถูก
ถูกไหมโครงอ่ะ
ถูก ใช่ถูกครับ
ไม่ไม่ได้ล้อยางได้แต่ล้อเหล็ก
ใช่ถูก
บ่
ซื้ออยู่สังขะสองหมื่นห้าผมซื้อ ถ้าซื้ออยู่สีเกตสองหมื่นแปด
โอ้
ตามมาแล้ว
อันนี้ อันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ฝากร้านเลยอยู่ตรงสถานีรถไฟสุรินทร์ครับ
อ๋อ
ร้านสงวนครับสองหมื่นสอง ห้าร้อยหรืออะไรเนี่ยประมาณนี้ครับ เด็ดเด็ดเด็ด
อันนี้ไปซื้ออยู่สังขะจะ สองหมื่นห้า
อันนี้ตัดออกแล้วข้างนอกอ่ะ
ครับตัดออก
แล้วทำไมเหมือนหนามากเลยโครงโครงเนี้ย
มัน ถ้าหาว่ามันมันทำใหญ่แล้วก็ออกมาเล็กอย่างนี้ครับ
อ๋อข้างนอกมันจะดูเล็กเหรอ
ใช่ครับถ้าหาว่าเดิมๆมันนะครับ
อ๋อ อ๋อข้างนอกมันจะเรียวมา
มันมันจะเรียวออกมา
อ๋อถึงว่าเขาผ่าออกแล้วหนาเลย
อันนี้ ตัดเสร็จแล้วก็เจาะรูนิดนึง
อู้
ให้มันดูแปลกหน่อย
ท่อแจ๋วมากเลย ตรงนี้มีกรองไหมนี่ข้างบนอ่ะ
มีไม่มีไม่ได้
บ่
แป๊บเดียวพังเลยครับถ้าไม่มี เพราะว่าฝุ่นเยอะ
แต่แต่บางคน ตัวนี้จะเป็นเลสก็มีใช่ไหม
ไหน
เนี่ยตัวหุ้มอ่ะอันนี้กระป๋องแล้วใช่ไหมตัวหุ้มนี้
กระป๋องกระป๋องอยู่ข้างใน
อ๋อ บางคนตัวหุ้มก็เป็นเลสก็มีนะใช่ไหมหรือเปล่า
แล้วแต่ความความชอบ
ตัวนี้เบรกนอกแต่ผมสังเกตเห็นเขาเขามีแต่เบรกนอกเขาชอบอ่ะ
เบรกนอกมันดูแลง่ายกว่าครับ
บ่
เบรกติดดีกว่าเบรกใน
ของผมมันเบรกในอ่ะ
เบรกในก็ต้องเอาไปกลึงออกพี่
อ๋อ
กลึงให้โรงกลึงเขากลึงตัวนั้นออกให้ แรงเลย
อันนี้อันนี้เดินหอบไหม
ไม่ครับ
ไม่อ่ะ
ไม่อยากได้
บ่
มันเหมือนกับมัน
ไม่มีแรงว่ะ
มันอันนี้ มันไม่ค่อยแรงมันได้แต่เสียง
อืม
มันเหมือนกับเวลามันอันนี้ไปมันจะหอบมันมันเพราะว่ามันจ่ายน้ำมันไม่ไม่ไม่เยอะนะครับถ้าทำเดินหอบ
อ๋อ
ผมว่า เลย
ก็แล้วแต่ความชอบด้วยเนาะ
ใช่บางคนชอบเสียงหอบแต่ถ้าหอบมาจากโรงงานอันนั้นก็ดีอยู่พวกยันม่านะครับมันหอบมาจากโรงงานไอ้พวกดีไอ
บ่ อ๋อมีหอบจากโรงงานด้วย
ใช่พวกดีไอนะครับ
โอ้โห วันนี้ผมเกือบจะพลาดแล้วผมมาถึงวัด โทรหาผมก็ว่าเออเขาทำงานอยู่เนาะผมว่าจะกลับหรือจะไงดีเนาะ อยู่ตรงร้านอ่ะตรงตรงร้านลิลลี่ตรงนั้น ขับมาสักพักเห็นรถนั่นแหละจอดอยู่ในบ้าน <laughs> คันที่เขาทำใหม่จอดอยู่ที่บ้านนะครับ ยางเป็นยางเรเดียนเลย ยางแปดสองห้าครับ ขอบสิบหก ยางไปซื้อที่ไหนยางซื้อต่อตามร้านเหรอ
ครับแต่อันนี้เอามาจากสระเอามาจากสระบุรีพี่
คู่เท่าไหร่
คู่สามพัน
ใส่ยางในเนาะ
ใส่ยางในครับ
เพราะว่าเราใส่กระทะเนี้ยต้องใส่ยางในเนาะ
ใช่ครับ เติมลมแค่สิบนะครับถ้าคนใช้อย่าเติมลมเยอะมันจะแข็ง
อ๋อเพราะว่าเพราะเพราะว่าน้ำหนักรถพวกนี้มันเผื่อสิบล้อพวกอะไรอยู่แล้วเนาะ
สิบถึงเก้า ใช่ครับ
แต่เราน้ำหนักแค่นี้เติมแค่สิบ
ใช่ แค่สิบพอประมาณสิบไม่สิบก็เก้าแค่นี้พอ
โอ้ ครับ
บางคนเอาไปเติมเยอะขับไม่ได้แล้วมันลำบากมันแข็ง
<laughs> ความเข้าใจเนาะเพราะว่ายางรถไถมันต้องเติมเยอะไง
ครับ
แต่พอมันเป็นยางเรเดียนคือน้ำหนักแค่นี้ไม่ต้องเติมเยอะ
เน้นเน้นใช้เรเดียนดีกว่านะครับถ้าใช้ถ้าเอาเป็นยางผ้าใบมันจะแข็ง
ครับครับ
ครับครับไม่สนุก
อ๋อ
ยางผ้าใบจะมีขายเยอะเลยบ้าง
อู้ มาดูด้านหลังกันบ้างกันบังฝุ่นอย่างเท่เลยมีไฟด้วยครับ นี่ สุดจัด วันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมาเลยสั่นๆ แต่งซิ่ง วิ่งใช้งาน เดี๋ยวเราพาไปดูรถไถใหญ่รุ่นอะไร มาคู่คันนี้เลย แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ มาจาก ที่ไหนคูโบต้าคันนี้ โอ้โห รถไถนั่งขับก็แต่งครับรถไถเดินตามก็แต่ง อู้ ยังรอเลย ตัวนี้เป็นผานขุดมัน แรงบันดาลใจในการทำงานครับ มาทำงานแบบมีความสุขขึ้นมันเสร็จก็ กลับบ้านกลับเอ่อไปขายแบบ มีความสุขครับ ขับรถแต่ง อันนี้เขาขุดต่อจะขุดต่อ ทำทางบ่ สงสัยทำทางมั้ง ทำทางให้รถออกครับ ให้ออกตัวง่ายๆ ทำการโยก ทำทางก่อนเออ เออ เอาสู้เขา สู้เขาเก้าห้า พลัง อี ที เก้าห้า โอ้ รอดหรือไม่รอดครับ อ่ะทำทางก่อนนะอ๋อใส่อีกบ่ นึกว่าจะโยกอีก อ๋อทำใส่ตรงนี้ก่อน มารอดูครับ เดี๋ยวใส่ตรงนี้ก่อน อ่ะเรียบร้อยแล้วลองดูสิขึ้นคันนา ยกทำทางก่อน ดู สบายสบายมั้งนี่ อือ สบายสบายเลย โยกทำทางได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ประมาณถึงตันไหม
ได้อยู่ครับตันหนึ่ง
ได้อยู่เนาะโอ้แจ๋ว ก็ฝากติดตามชาวดินรถบ้านๆด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ